สวัสดีครับเพื่อนๆนี่ผมก็มาถึงงาน หนังสือแล้วครับแล้วก็กำลังจะเข้าไปแดดร้อนมากแล้วคนก็เยอะมากเลย เดี๋ยวเลยจะเข้าไปลุยกันคนเยอะมาก ไปกันครับ
กำลังจะไปดูกันดั้มเนี่ยแหละ
เชิญร่วมกิจกรรมเปิดตัวหนังสือ มองบ้านเพดานดาว
มีล็อกไว้มีล็อก
ของกลุ่มการแสดง
เลย
ที่รีสอร์ท เจ้าของผลงานหนังสือเล่มนี้ พร้อมร่วมกิจกรรมสนทนาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ สามสิบ นาที ระหว่างคณะผู้จัดงาน คุณแม่ตัวอย่าง และตัวแทนนักเรียนดาวซุงได้ที่เวทีกลาง บริเวณเดินเที่ยวในเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาค่ะ
ฆาตกรรม โรแมนซ์ รักหวานละมุน หนังสือวรรณกรรมเยาวชนที่แสนสนุกอย่าง Artemis Fowl ที่เดินทางมาถึงเล่มสุดท้าย Artemis Fowl ตอน ผู้พิทักษ์คนสุดท้าย ร้านนิยายวัยรุ่นคู่ป่วนเขียนผลิต กิจกรรมได้รับการสร้างและตกแต่งโดย พบกับเจ้าชายหนังได้ที่บูธของ Emerging Publishing เอ ศูนย์หก โซน ซี หนึ่ง และ วาย หนึ่ง หนึ่ง ฮอลล์ เอ ค่ะ พบงานเขียนแนวไลฟ์สไตล์ Aqua Paradise สุดยอดจุดหมายแห่งการพักผ่อนริมน้ำทั่วโลก ได้ที่สำนักพิมพ์ทาเลนวัน บูธ แซด หนึ่งแปด โซน บี และในวันนี้ เวลา สิบสี่นาฬิกา คุณพลอยจะมาพบปะและแจกลายเซ็นที่บูธด้วยค่ะ เชิญได้ที่บูธ แซด หนึ่งแปด โซน บี นะคะ พบกับหยอยสติ ผู้เขียนนิยายภาพ Something Sometime Somewhere Everyday พร้อมกับผลงานนิยายภาพเล่มใหม่ล่าสุด Sky of Yesterday ได้ที่บูธ Full Stop เอส ศูนย์เก้า Plenary Hall ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงครึ่งเป็นต้นไปค่ะ
อืม
หนังสือชุด พระทรงเป็นดั่งดวงใจไทยทั้งชาติ ประกอบด้วย หนึ่ง พระราชอารมณ์ขันฉบับพิเศษ สอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับคุณสี่ขา สาม พระผู้ทรงสถิตในดวงใจราษฎร์ สี่ ในหลวงของเรา ห้า พระราชอารมณ์ขันสมเด็จพระเทพ หนึ่งชุดราคา เก้าสิบเก้า บาท หนึ่งร้อย บาทของคุณจะมอบให้ทางมูลนิธิรักพัฒนาทันที ซื้อได้ที่บูธดอกหญ้า สองพัน บูธ ดี ศูนย์ เก้า Plenary Hall ค่ะ วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกา ขอเชิญพบกับนักเขียนสุดฮอตจากสำนักโดยเพชรนิภา บุญสิริจรุนรัตน์ พบกันได้ที่บูธหวังให้โลกหมุนช้าลง จงเปลี่ยนตัวคุณให้คิดเร็วกว่าโลกหมุน Speed Thinking เปลี่ยนคิดติดสปีด ศาสตร์ใหม่แห่งการคิด รวบรวมหลักสูตรเพิ่มทักษะการคิด และเคล็ดลับเพิ่มอัจฉริยะให้สมองของคุณ แบบที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน พบกันได้ที่บูธ Expernet ไอ ศูนย์ หนึ่ง Plenary Hall ลดพิเศษในงานนี้ด้วยนะคะ สร้างความประทับใจให้หนูน้อยวัยแรกรู้ ด้วยหนังสือภาพ สัตว์น่ารักของหนู เด็กๆจะได้ตื่นตาตื่นใจไปกับภาพวาดเสมือนจริง ฝึกสังเกต จดจำ กระตุ้นพลังงาน กระตุ้นพัฒนาด้านภาษา ผ่านคำคล้องจองเกี่ยวกับชื่อ และลักษณะต่างๆของสัตว์ พร้อมคำศัพท์ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ พบกันได้ที่บูธสำนักพิมพ์ โลกหนังสือ ไอ สองสอง โซน ซี สอง ค่ะ การ์ตูนลด ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก ที เค โอ Comics ซื้อการ์ตูนครบ สามร้อย บาท รับคูปองชิงรางวัลพิเศษจากญี่ปุ่น ซื้อไลท์โนเวลพร้อมการ์ตูนรวม สองร้อย บาทขึ้นไป หรือซื้อการ์ตูนรวม ห้าร้อย บาทขึ้นไป ฟรีโปสเตอร์ เซียนเกมและขอเป็นเทพนักจีบ และพบกับบทสรุปของอิคิงามิสาวถังปังเล่มสิบ แผลที่แรกหาซื้อได้ที่บูธ ที เค โอ Comics ดับเบิลยู หนึ่งสาม บริเวณเอเทรียมค่ะ สำนักพิมพ์ที่ให้ทั้งแง่คิดและความสนุกสนาน หาซื้อความฝันในหอแดงได้ที่บูธสำนักพิมพ์ต้นไม้ เอ็ม สองสาม ไอ ที Computer Today E-Reader and E-Enterprise และ Business Plus นำเสนอผู้อ่านทุกท่านสมัครสมาชิกรายปี ด้วยโปรโมชั่นพิเศษสุดคุ้ม เชิญได้ที่บูธ จี หนึ่งสาม Plenary Hall ค่ะ แฟนคลับผู้ชื่นชอบ
ขอแนะนำผลงานรวมเล่มครั้งแรกของ พลุตะ เจ้าของภาพการ์ตูนสุดน่ารัก
ประกอบคำเปรยๆที่โดนใจ กับหนังสือเล่มนี้โปรดเลือกเห็นว่าซื้อต่างและพิเศษยิ่งขึ้นกับภาพวาด มาประกอบหนังสือนะคะข่าวดีค่ะพบกับแฟนหนังสือเก่าทองกันได้นะคะที่วันนี้จะพาพบกับ The Beatles ที่มาใน มาของปรมาจารย์ผู้ถ่ายทอดเคล็ดวิชาความสำเร็จและศิลปะการใช้ชีวิตนะคะกับหนังสือเล่มเด็ดเรื่องถอดรหัสอัจฉริยะ The Beatles เมื่อสี่เต่าทองเปลี่ยนบทบาทมาเป็นผู้สอนวิธีการบรรลุฝันค่ะ ไปติดตามกันได้นะคะกับเรื่องราวของ The Beatles ในถอดรหัสอัจฉริยะ The Beatles ที่บูธดาบุเมกิ เอ็ม สี่ สอง โซน บี สี่ ค่ะ ขอเชิญ
และใช้บริการสาธารณะอื่นๆ และกรุณาดูแลบุตรหลาน หรือบุคคลในคณะของท่านขณะเข้าชมงานเพื่อป้องกันการพลัดหลง และหากท่านใดพบทรัพย์สินมีค่า หรือทำทรัพย์สินสูญหายภายในงาน กรุณาติดต่อเคาน์เตอร์ Lost and Found ณ ห้องผู้จัดการ Organizer หนึ่ง เคาน์เตอร์บริเวณเอเทรียม หรือเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ Information ในจุดต่างๆของงาน ขอบคุณค่ะ ฟูแบทชาริตี้ขอเชิญนักอ่านร่วมสนับสนุนโครงการปันกันอ่านแจกกันให้ กับบูธฟูแบทชาริตี้ที่โซนเอเทรียม คุณจะได้พบกับของที่ระลึกจากงานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ สิบเจ็ด
ท่านที่เข้ามาถึงก็บัตรคิวก่อนนิดนึงนะครับคนที่ไม่เคยได้นะครับก็กระโดดได้เลยครับ
มากมายไม่ว่าจะเป็นเสื้อแก้วน้ำ และเครื่องกระสุนติดรถยนต์ ที่นอกจากจะสามารถดูความทรงจำแล้ว
ข้อหมดของเราครับมีประมาณ สี่คิวห้าคิวแต่เร็วนะครับ
ยังได้ร่วมช่วยสนับสนุนผู้อ่านอีกด้วยนะคะ
เพราะว่าจะหมดไม่กี่เล่มเท่านั้นนะครับ
ขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมงานเปิดตัวโครงการ กิฟต์ให้พ่อ ณ เวทีกิจกรรมโซนเอเทรียม ดำเนินรายการโดยคุณจักรพงศ์ สุนิลสถาพร ร่วมเสวนาโดยคุณอี้แทนคุณ จิตอิสระ คุณวรพันธ์ โลหิตสถาพร
พรีเมียมดีกว่า วันนี้ เพื่อนๆเนี่ยมาเยี่ยมชมบูธแอดแจมเราแห่งเนี้ยบูธเราเนี่ยจัดให้เพื่อนๆถ่ายรูปกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่อยู่ในที่นี้ใครมีรูปถ่ายกับบูธแอดแจมมากที่สุดแล้วเจ้าข่าวข่าวและโปสพักนะคะจากเรื่องเจ้าสาวอสูรและโปสการ์ดจากเรื่องเจ้าสาวอสูรของที่ขั้นค่ะใครถ่ายรูปกับบูธแอดแจมไว้มากที่สุดนะคะ ได้รับรางวัลเราไปเลยค่ะ ลองดูเผื่อเราแบบรูปหนึ่งสองรูปแต่เราอาจจะได้ก็ได้นะ
โปรดทราบ คุณน้าตุ๊กและคุณน้าตุ๋ย กรุณานำน้องปุ๊กและน้องโพส ที่ห้องผู้จัด Organizer ห
คุณน้าตุ๊กและคุณน้าตุ๋ยกรุณามารับน้องบุ๊กและน้องมดที่ห้องผู้จัดออแกไนเซอร์ในเวลานี้ค่ะ
หนูเจอของหนูแล้วค่ะ
โทษครับ
สามสิบเก้าบาทค่ะเกมนี้ชื่อว่า
<laughs> พอวันนี้ใช่ไหมเมื่อก่อนมันก็ต้องต่อคิว
เกมของเราก็คือใครตั้งชื่อนักเขียนที่ตัวเองชื่นชอบได้ยาวที่สุดก็ได้รับไปเลยค่ะรางวัลของเราก็คือ
โทษครับ
สามสิบเก้าบาทค่ะ
<laughs>
สองจุดสาม
แต่ผมไม่มา
สองจุดห้านะคะชนะเพื่อนไปสองเอ็ดอ่ะเดี๋ยวช่างคนไหนนะคะรอได้เลยค่ะมาคนต่อไปคนต่อไปดีกว่าช่องใครคะ งั้นตู้นะคะ
พัฒน์ค่ะหรือ แอสตรา ทเวนตี้เซเว่น นะคะค่ะได้มาพบปะพูดคุยและพร้อมแจกลายเซ็นกันแล้วนะคะที่บูธพีมาพับลิชชิ่ง เอ็ม หนึ่งศูนย์ โซน ซี หนึ่ง ค่ะ อย่าลืมนะคะในเวลานี้นะคะแฟนๆของคุณพิทยากรลีลาพัฒน์หรือ แอสตรา ทเวนตี้เซเว่น นักเขียนหนังสือเรื่องธนาคารความสุขทั้งสี่สาขานะคะไปพบกันได้เลยค่ะกับคุณพิทยากรลีลาพัฒน์ที่บูธพีมาพับลิชชิ่ง เอ็ม หนึ่งศูนย์ โซน ซี หนึ่ง ค่ะ และท่านใดนะคะที่สนใจภาษาจีนค่ะ อาจารย์สันติตั้งระพีภากรนะคะ ได้มาพบปะพูดคุยกับท่านแล้วนะคะ พร้อมกับผลงานไขคำจีนค่ะ ที่บูธบ้านพระอาทิตย์ เอ็ม ศูนย์หนึ่ง โซน ที หนึ่ง ค่ะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะ ในเวลานี้ทุกท่านสามารถพบกันได้ค่ะ กับอาจารย์สันติตั้งระพีภากร ที่มาพร้อมกับผลงานไขคำจีน ในเวลานี้นะคะ ทุกท่านพบกันได้กับอาจารย์สันติตั้งระพีภากรที่บูธบ้านพระอาทิตย์ เอ็ม ศูนย์หนึ่ง โซน ที หนึ่ง ค่ะ อาจารย์ชนทัศน์หรือสินแสเข่งค่ะ ที่ได้มารอพบกับทุกท่านนะคะ ที่บูธแสงดาว พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษค่ะ ซื้อหนังสือโชคชะตาฟ้าลิขิต สองพันห้าร้อย นะคะ ทุกท่านสามารถพบกับอาจารย์ชนทัศน์หรือสินแสเข่งกันได้นะคะ ที่บูธแสงดาว แอล ศูนย์แปด คานาวิฮอลล์ค่ะ และในเวลานี้เช่นเดียวกันนะคะ มีนักเขียนชื่อดังสองท่านค่ะ รอคุณอยู่ที่บูธเล็กไทยนะคะ คุณกะละแมพัชรศรีเบญจมาศค่ะ เจ้าของผลงานตอบปัญหารักกลากเลือด และคุณวิภาสสีทองนะคะ นักเขียนไทย พี หนึ่งหก โซน ที หนึ่ง ค่ะ มาต่อกันที่รายการแนะนำหนังสือในช่วงบ่ายนะคะ จากเรื่องจริงของผู้หญิงที่ลดน้ำหนักจาก หนึ่งร้อยสามสิบหก เหลือเพียง หกสิบหก กิโลกรัม เธอทำได้อย่างไรให้หายไป เจ็ดสิบ กิโลกรัม พบตัวจริงเสียงจริงของเมโลดี้บี วาเนสซ่า ผู้เขียนหนังสือ อยากผอมไม่ต้องรอชาติหน้า ที่บูธสำนักพิมพ์ทูไลท์ อี ศูนย์ สาม แกลเลอรี่ฮอลล์ เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา อี ศูนย์ สาม แกลเลอรี่ฮอลล์นะคะ รูทพับลิชชิ่ง ขอเชิญแฟนนิยายสยองขวัญให้การต้อนรับการกลับมาของจินตวี วิวัฒน์ นักเขียนนวนิยายที่สื่อมวลชนขนานนามว่าเป็นราชินีนิยายหลอนของเมืองไทย เรื่องภวังค์ บนเรือบกใหม่ของหลูซักโสประภา และพลอยพระกาฬ หาซื้อได้แล้วที่ต้นโอค่ะ โซนบีหนึ่งค่ะ จีนสยามขอเชิญนักอ่านที่รักภาษาจีน แวะมาที่บูธจีนสยาม เพื่อเลือกชมและเลือกซื้อนิตยสารจีนไทย พบกับโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกพิเศษสุด
อันนี้คือสั่งได้ใช่ไหม
และรับไปเลย โปรโมโค้ดสำหรับจีนไทยฉบับอีบุ๊กศูนย์ไม้บรรทัดคำคมศูนย์โซน บี หนึ่งค่ะ โตโยต้าได้พิจารณาขั้นตอนในการหาชื่อเรื่องหา การนำเสนอ การจัดการความลับแก้ปัญหา และการผลิตหนังสือและแก้สงครามและสันติภาพ หนังสือดีๆมีคุณภาพอีกมากมาย ของสำนักพิมพ์ประภาสาร ลดพิเศษ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เชิญค่ะ ที่ระลึกเป็นของขวัญ สำนักพิมพ์ประภาสาร ห้าง ห้าง เป็นตัวแทนทุกคน ในการเลือกและการตัดสินใจเพื่อนำไปสู่ศักยภาพ มีไซส์ขีดจำกัด หาซื้อได้ที่สำนักพิมพ์ต้นไม้ เอ สอง สาม โซน บี หนึ่งค่ะ หนังสือที่ออกวางจำหน่ายไปแล้ว ลด ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พิเศษสุด
ใช่เป็นคนแรกเลยยกตัวก้าวที่ขึ้นเวทีแข่งกับเจนนี่นะคะล้อเล่นอ่ะคุณสมบัติสามอย่างด้วยกันค่ะ
รสชาติของฟอง โรซัสสตรอเบอรี่ โรสจากโซยาปัญญา
และสโลแกนของกิริล่ะคะ ดูโพยดูโพยนะคะ อ่ะถูกต้องค่ะรับไปเลยหนึ่งเซตหนึ่งเซตหนึ่งเซตนะจ๊ะได้แล้วนะคะอย่าเพิ่งไปไหนนะจ๊ะยืนรอพี่ด้านข้างเพราะพี่มีอีกประมาณห้าสิบกว่าเกมให้เล่นนะจ๊ะเออคำถามต่อไปคำถามต่อไปนะคะลงลิฟต์ไปก่อนนะจ๊ะเออถามว่าแล้วเราจะทราบได้ยังไงอะว่าหนังสือที่เราซื้อมาทำจากกระดาษถนอมสายตากิริ
โซน บี สองค่ะ
เอาคุณพี่คะคุณพี่คะเดินมาเลยค่ะจะทราบได้อย่างไรคะพี่นะคะ
ทนายวิรัต หวังกิตินันท์ เจ้าของผลงาน จดหมายหลายรส อาหารฉลองกาฬร้อน ให้ทุกรสชาติผสมจัดจ้าน หวานมันเค็ม พบกับเขาได้ที่บูธนานีบุ๊ค เอ ศูนย์หก ไพรมารีฮอลล์ ในวันนี้ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาค่ะ และกรณีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่แสดงถึงความรักของพระองค์ที่มีต่อองค์ชายพาห้า พาต้า และ แซด ศูนย์สาม โซนบีค่ะ พบกับบทสรุปของ The River Area แกนเมืองในกำลังสำคัญแนวของสู่เฉิน เชิญหนังสือได้สด ความสเปซ Limited Edition เชิญได้ที่บูธสำนักพิมพ์ซีเอ็ดเซ็นเตอร์ เอ ศูนย์แปด โซน บี ค่ะ สำนักพิมพ์เอเชียบุ๊คพอยท์ภูมิใจเสนอ หนังสือดีหลากหลายแนว ที่ล้วนได้รับการคัดสรรจากสถาบันต่างๆ จากไทยและต่างประเทศ พบกันได้ที่บูธบุ๊คพอยท์ อาร์ ศูนย์หก โซน บี แซด ศูนย์เก้า โซน บี ค่ะ ช่วงสนับสนุนการจัดงาน เรื่อง ถ้าแค่ชีวิต แปด นิยายรักคอมเมดี้จากฝีมือของภาคินัย นักเขียนนิยายสยองขวัญ หาซื้อได้ที่บูธ เจ ศูนย์หก Primary Hall และบูธ แซด สามแปด โซน บี ค่ะ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบสไตล์การเขียนอย่างสนุกสนานเปี่ยมสาระของคุณปณิสรา ภรรยานักการทูตเจ้าของผลงาน เอตัน หลังอาจ้ามืดทะลุข้ามทวีป งานนี้พบกับการเขียนเล่มล่าสุด Dogs Around the World เล่มสอง เรื่องบินหลากหลายชมทั่วทุกฉากมุมโลก ให้คนรักสัตว์ต้องไม่พลาด พบ Dogs Around the World
ที่ผมก็มีเที่ยวก็มา
บริษัทดวงกมลสมัยจำกัดนะคะ ขอเสนอหนังสือชูของวลาร้านค่ะ พบกันได้แล้วนะคะกับ Grammar in Use ที่บูธดวงกมลสมัย แอล หนึ่งสอง Primary Hall ค่ะ และภาษาอังกฤษจะไม่เป็นเรื่องยากอีกต่อไป
เอาละครับเพื่อนๆผมก็ได้เวลากลับบ้านแล้ว คนเยอะมากครับ ก็ คุ้มค่าถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็ลองมาเที่ยวกันเพราะว่างานเขายัง จัดถึงวันที่ยี่สิบแปดนู่นน่ะ ก็คนเยอะมากแล้วก็รู้สึกผมมา ตาลายไปหมดแต่ว่ารู้สึกดีมากหนังสือเยอะมากแล้วก็ลดราคาเยอะมากด้วย ลดทิ้ง ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะผมว่าสำหรับคอหนังสือนี่ก็เป็นอะไรที่เป็นสวรรค์เลยครับสำหรับผมนี่ผมอยากจะซื้อจะแย่แต่ว่า ไม่มีที่เก็บด้วยแล้วก็ไม่มีเวลาอ่านอีกนะฮะก็เลยเอาไว้ก่อนแล้วกัน อีบุ๊กอยู่เต็มคอมเลยยังไม่ได้อ่านเลย แต่ว่าสำหรับคอหนังสือแท้ๆสมควรมาอย่างยิ่งครับอย่าพลาดเลย แต่ว่าพลาดก็รอปีหน้าก็ได้ แต่ว่า โอ้ผมมาแล้วผมรู้สึกปลื้มใจด้วย คนเยอะมากอยากให้เพื่อนๆมา ก็หวังว่า ปีหน้าคงจะได้มา เยี่ยมเยี่ยมเยือนอีกเพราะว่า เป็นงานที่ ดีมากๆเลยแล้วผมเห็นเด็กๆมาเงี้ยเยาวชนมาเงี้ย มันเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับ อนาคตของชาติ ผมคงต้องไปนะแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ